ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้เราถามผมว่าคนไหนคือ Zelda ผมก็คงตอบไปอย่างมั่นใจเลยครับว่าเป็นเจ้าหมอนี่อย่างแน่นอน เพราะเห็นมาก็ตั้งหลายภาคแล้วนี่ แล้วก็ใช่ครับคำตอบเมื่อสักครู่นี้ก็คงเป็นคำตอบที่ใครหลายคนที่เป็นแฟนเกม Nintendo พากันส่ายหัวอย่างแน่นอน เพราะจริงๆแล้วนะครับตัวละครเกมจาก Zelda ที่เหล่าเกมเมอร์ได้เล่นมาตลอดหลายปี แท้จริงแล้วก็คือตัวละครที่ชื่อว่าลิงค์ ส่วน Zelda นะครับก็เป็นเจ้าหญิงที่ลิงค์คอยปกป้องและช่วยเหลือตลอดนั่นเองนะครับ และที่ผมพูดมาครับก็เพียงแค่จะสื่อว่าก่อนหน้าที่ผมจะมาเล่นเกม Zelda ภาค Echoes of Wisdom นะครับ ผมแทบจะเป็นคนที่ไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับเกม Zelda เลยแม้แต่น้อย ไม่รู้จักตัวละคร ไม่รู้จักรูปแบบเกม ไม่รู้จักเนื้อเรื่อง หรือพูดง่ายๆนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ Zelda ของผมก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นคะแนนนะครับ สิบ คะแนนก็คงได้สักศูนย์คะแนนอย่างแน่นอนนะครับ เอ้ยไม่สิ ต้องได้หนึ่งคะแนนนะครับ เพราะผมรู้จัก Zelda ไม่ไม่ใช่ และจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้ผมอยากทำความรู้จักกับ Zelda ขึ้นมานะครับ ก็คือตอนที่ผมได้มาลองเล่นเกมนี้นะครับ Zelda ภาค Echoes of Wisdom ภาคนี้นี่แหละ เว็บแรกที่เห็นนะครับว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ภาพน่ารักสะดุดตามากๆเลย ดีไซน์ตัวละครนะครับ ฉาก monster เนี่ยก็มีความน่ารักโดดเด่น ชวนให้นึกถึงเกมปลูกผักอย่าง Harvest Moon นะครับในภาคเก่าๆที่เราเคยเล่น ซึ่งปัจจุบันนะครับถ้าเกมฟอร์มใหญ่ที่ใช้ดีไซน์ตัวละครน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างหายากแล้วด้วย เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมครับว่าเวลาเลิกงานเหนื่อยๆกลับมาบ้านนั่งเล่นเกมนะครับก็อยากจะเล่นเกมอะไรที่มันเรียบๆง่ายๆนะครับภาพสีเขียวสบายตาแบบนี้ จะบอกว่าช่วงนี้แหละผมเป็นแบบนั้นเลย ในส่วนของงานดีไซน์ฉากของเกม Zelda ภาคนี้นะครับเขาทำได้น่ารักเรียบง่ายนะครับดูไปแล้วก็สบายตาเวลาเล่นนะครับ และที่ผมรู้สึกชอบเลยก็คือเวลาที่ตัวละครเราอยู่ในฉากต้นไม้ ทุ่งหญ้าป่าเขานะครับในฉาก landscape ต่างๆเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับบริเวณขอบของฉากนะครับจะมีความเป็นเบลอๆนะครับ ส่วนบริเวณตรงกลางก็จะมีความชัดนะครับ ซึ่งก็คือเทคนิคพิเศษที่ใช้ในการจำลองระยะชัตเตอร์นะครับ ที่มักจะใช้ในการถ่ายภาพแบบจำลองนะครับ โมเดลย่อส่วนต่างๆ ที่จะทำให้เกิดมิติภาพนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับในเกมนี้นะครับใช้เทคนิคนี้มานำเสนอนะครับ ก็ทำให้เราเวลาดูตัวละครในเกมนะครับ ก็จะมีความชัดแล้วก็มีมิติมากขึ้นทำให้การนำเสนอโลกของเจ้าหญิง Zelda ในภาคนี้นะครับ ดูเหมือนโลกของโมเดลของเล่นน่ารักน่ารักเลย ทีนี้ถ้าถามว่าคนที่ไม่เคยเล่นเกมหรือรู้จัก Zelda มาก่อน จะสามารถเล่นเกมภาคนี้ได้ไหม ผมขอเป็นตัวแทนคนคนนั้นมาตอบเลยนะครับว่าเล่นได้ แถมสนุกกับเกมนี้ได้อย่างแน่นอนอีกด้วย อย่างแรกก็เพราะว่าเกมนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เล่นเป็นตัวเจ้าหญิง Zelda นะครับ ไม่ใช่ตัวละครลิงก์อย่างเกมภาคที่ผ่านๆมาด้วย ทำให้ไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์หน้าเก่าหรือหน้าใหม่นะครับ ก็ต้องมาทำความเข้าใจการนำเสนอใหม่ๆของเกมภาคนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ แถมอีกอย่างก็คือเกมภาคนี้นะครับจะมีรูปแบบการเล่นที่เข้าใจได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้ครับ โดยเกมภาคนี้นะครับเจ้าหญิง Zelda ของเรานะครับด้วยความเป็นเจ้าหญิงแล้วก็เป็นกุลสตรีผู้สูงศักดิ์เธอจะไม่ใช้ความรุนแรงครับดังนั้นเวลาเจอ monster นะครับหรือศัตรูต่างๆเนี่ยเธอก็จะใช้ให้คนอื่นไปสู้แทนเจ็บตัวแทนมากกว่า โดยเธอจะมีคาถาวิเศษนะครับที่สามารถ Copy Monster นะครับวัตถุหรือสิ่งของภายในเกมเนี่ยเวลาที่เราไปเจอมอนหรือสิ่งของหรืออะไรก็ตามในเกมที่มีแสงแล้วก็เป็นตัวจิ๋วๆย่อส่วนแบบนี้นะครับก็แสดงว่ามันสามารถ Copy ได้นะครับ เราก็ไป Copy เก็บเอาไว้นะครับพอเจอศัตรูหรืออุปสรรคเข้ามานะครับเราก็สามารถเสกตัวที่เรา Copy เนี่ยออกมาใช้งานสู้แทนได้เลย และไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะตายหรือว่าหายไปเพราะว่าเราสามารถเสกมันใหม่ได้เรื่อยๆนะครับตามปริมาณการเสกของการใช้พลังของไตรไตรตัวนี้นะครับเป็นผู้ช่วยของเจ้าหญิงในภาคนี้นะครับซึ่งเราจะได้ใช้พลังเหล่านี้จากการทำภารกิจช่วยเหลือเพื่อนๆของไตรนะครับ ยิ่งเราช่วยได้เยอะนะครับพลังของไตรก็จะยิ่งเยอะนะครับทีนี้เราก็สามารถเสกมอนเสกสิ่งของต่างๆได้มากขึ้นในคราวเดียว แล้วก็คงไม่ผิดนะครับถ้าผมจะบอกว่าจุดเด่นที่สุดของเกมนี้นะครับก็อยู่ที่การเลือกใช้ monster แล้วก็สิ่งของที่เราเสกมาได้เพื่อใช้ในการผ่านอุปสรรคนี่แหละครับ เพราะว่าด้วยความว่าตัวเกมนะครับมีการเปิดกว้างแล้วก็ไม่มีการกำหนดเลยว่าเราต้องใช้อะไรเราสามารถเลือกวิธีไหนก็ได้ครับที่จะผ่านให้ได้ อย่างเช่นการปีนขึ้นที่สูงครับจะสามารถจะใช้เทมโปลีนเด้งขึ้นไปก็ได้นะครับหรือจะใช้เตียงต่อหรือจะใช้ลิฟต์ก็ได้หรือถ้าจะปราบศัตรูนะครับถนัดใช้ monster แบบไหนครับก็ตามแต่ผู้เล่นจะสะดวกเลย อย่างผมเนี่ยฮะจะใช้เจ้าลูกเด้งตัวนี้แหละปราบเกือบครึ่งเกมมาแล้ว เรียกมันลูกเด้งลูกเด้งนะครับไม่รู้มันชื่ออะไรผมก็เลือกไป แต่ก็ใช่ว่าเราจะสามารถใช้ monster ได้ตามใจชอบได้หมดทุกครั้งนะครับกับบอสหรือศัตรูบางตัวเนี่ยบางครั้งเราก็จำเป็นจะต้องใช้ monster ที่มีเงื่อนไขในการที่แพ้ทางมันอยู่นะครับ เช่นกับศัตรูบางตัวนะครับเราอาจจะใช้ monster ตัวอื่นๆปราบก็ได้นะครับแต่ถ้า มันปราบยากเกินไปเนี่ยเราก็สามารถเอาสิ่งที่มันแพ้ทางกันก็ทำให้การปราบเนี่ยง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือความสนุกของเกมนี้ที่ว่าเป็นเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับเพราะมันมีทั้งจุดที่เปิดกว้างสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการผ่านด่านได้อย่างเต็มที่และมีบางจุดที่ต้องใช้ตรรกะความคิดนะครับแก้ไขปัญหาตามที่เกมกำหนดซึ่งทั้งหมดนะครับก็ทำให้เกมนี้มีอิสระและก็ความท้าทายที่มากพอและเข้ากันได้ดีกับธีมการนำเสนอของเกมครับ เหตุผลอย่างที่สองครับที่ใครๆก็สามารถสนุกกับเกมนี้ได้ก็คือเนื้อเรื่องของเกมนี้ครับไม่มีความซับซ้อนเท่าไหร่นะครับเข้าใจได้ง่ายๆกำลังดีโดยอย่างที่บอกครับว่าเกมนี้นะครับเราจะรับบทเป็นเจ้าหญิง Zelda นะครับที่ออกไปตามหาลิงที่หายตัวไปในเหตุการณ์ประหลาดซึ่งเหตุการณ์ประหลาดที่ว่านี้เนี่ยก็ทำให้เกิดรอยแยกมิติสีดำขึ้นนะครับในหลายพื้นที่ของอาณาจักรและดูดกลืนผู้คนเข้าไปในต่างมิติสร้างความเดือดร้อนไปทั่วนะครับทำให้เจ้าหญิง Zelda ที่ได้พลังเอ็กโคมานะครับต้องออกเดินทางไปทั่วอาณาจักรไฮรูลเพื่อหาทางแก้ไขปริศนารวมไปถึงการช่วยเหลือลิงและกอบกู้อาณาจักรให้กลับคืนมา เนื้อเรื่องหลักๆก็มีเท่านี้แหละครับ ง่ายๆเข้าใจไม่ยากเลย แถมการนำเสนอของเกมนะครับยังดูเรียบง่ายเหมือนการนั่งดูนิทานนะครับ รวมไปถึงงานภาพและงานดีไซน์ รวมไปถึง gameplay ของเกมนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนได้ไม่ยากเลยครับ และแน่นอนครับว่าใครที่คิดจะเริ่มต้นทำความรู้จักกับเกมตระกูล The Legend of Zelda มาเริ่มกันที่ภาคนี้ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และเหตุผลอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะเชียร์เกมภาคนี้ให้ทุกคนได้ลองเล่นแบบสุดใจเลยนะครับ ก็คือว่าเกมภาคนี้ครับเป็นเกมที่ซื้อมาเล่นแล้วคุ้มค่าครับ ถ้าคุณเป็นสาย Perfect ที่ต้องการเล่นเกมแบบ Perfect ทุกอย่างแบบผม เจอไอเทมอะไรเก็บไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะ quest หลัก quest เสริม ชุดเจ้าหญิงนะครับมีกี่แบบต้องเก็บให้ครบ พื้นที่ไหนมีอะไรซ่อนอยู่ต้องตามไปมุดตามไปขุดให้หมดนะครับ บอกเลยครับว่าถ้าคุณเป็นเกมเมอร์สายเก็บแบบนั้นเนี่ยรับรองว่าคุ้มค่ามากๆเลย อีกเรื่องที่อยากแชร์ครับ เพราะว่าเกม Zelda ภาค Echoes of Wisdom นี้นะครับ มี quest เสริมให้ทำหลากหลายนะครับ ทั้งการหาไอเทมให้ตัวละครนะครับ การใช้พลังสร้าง monster ตามที่ตัวละครต้องการ เข้าถ้ำแก้ไขปริศนาหาทางลับ รวมไปถึงการขี่ม้าหรือวิ่งแข่งนะครับ แล้วก็การเข้าโรงยิมไปสู้กับ monster ในรูปแบบที่ quest กำหนดนะครับ ซึ่งผลตอบแทนของการทำ quest นะครับ ก็มีตั้งแต่ไอเทมเสริมพลังนะครับ ไอเทมชุดเครื่องประดับ ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับ ก็มีหลาย quest เหมือนกันนะครับที่ไอเทมตอบแทนมันดูไม่ค่อยคุ้มค่ากับการเล่นเลยนะครับ บาง quest นะครับเล่นตั้งนานนะครับกว่าจะชนะได้นะครับ ผลตอบแทนเป็นพริกเป็นมะม่วงฝรั่งนี่มันก็ไม่ไหวนะฮะและหนักสุดนะครับกว่าจะได้ไอเทมพิเศษมาจากการทำ quest นะครับ แต่ก็ดันไม่มีโอกาสได้ใช้เลยนะครับ อาจเป็นเพราะว่ามันใช้ยากหรือว่าไม่รู้จะมาใช้ยังไงนะครับ และบางอันนะครับกว่าจะได้มาก็เป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ ก็เลยไม่รู้จะเอาไปสู้กับใครครับ ไม่เหลือบอสหรือศัตรูไว้ให้สู้แล้ว ส่วนเรื่องชุดเจ้าหญิงนะครับคอนเซปต์นี้ผมชอบนะครับ และบางชุดก็น่ารักดีด้วยนะครับ มีหลายแบบเลยครับ ทั้งชุดผ้าคลุมนะครับ ชุดเจ้าหญิง ชุดแมว ชุดนักเดินทาง นักเต้นรำ แล้วก็ชุดสีเขียวแบบตัวละครลิงก์นี่ก็มีครับ ใส่แล้วเหมือนฝาแฝดเลย แต่หลักการที่จะได้มาในแต่ละชุดนะครับ ก็เป็นแบบเดียวกับ quest ไอเทมลับหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือกว่าจะได้มาแบบครบ ๆ นะครับ ก็เกือบจะจบเกมแล้ว แถมพอได้มานะครับ ก็ไม่มี quest เหลือให้ใช้เช่นเคยนะครับ เรียกได้ว่าเปลี่ยนชุดเดินสวยๆให้ชาวบ้านแล้วก็มองข้างทางดูนะครับ แถมบางชุดนะครับจะต้องมีการใช้เงื่อนไขผ่านตัว Amiibo ด้วยนะครับ ใครไม่มีก็ชุดนี้ก็จะไม่มีด้วยนะครับ ผมไม่มี <laughs> ไม่มีตัวอย่างให้ดูแหม่ปู่นินเนี่ยแกก็ขายของเก่งจริงๆนะฮะ เกมนี้นะครับหลังเล่นจบแล้วจะไม่มี New Game Plus นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอัปเดตทีหลังไหมนะครับ แต่ใจผมอยากให้มีนะ เพราะว่าถ้าเล่นของครบๆเนี่ยผมอยากจะเล่นอีกสักรอบหนึ่ง อยากจะหาเรื่องเกรียนศัตรูแกล้งศัตรูมากกว่านี้นะครับ สนุกดี พอเล่นจบปราบ Last Boss เรียบร้อยนะครับ หลังเครดิตเกมจะตัดเข้าหน้าเริ่มเกมใหม่เลยนะครับ ซึ่งถ้าคุณจะเล่นต่อนะครับ ก็ต้องไปที่ save ล่าสุดนะครับ ซึ่งเกมจะ save ตรงที่จุดเข้าช่วงสู้บอสสุดท้ายไว้ให้นะครับ เราก็ใช้วิธีวาร์ปออกมาฟาร์มของข้างนอกนะครับ หรือตามไปแก้ไขปริศนาที่จะต้องการจะเก็บให้ครบนะครับ แต่ยังไงผมก็อยากได้ New Game Plus นะจริงๆแล้ว แต่ก็คงลุ้นยากนิดนึง ถ้าถามว่าสำหรับเกม The Legend of Zelda ภาค Echoes of Wisdom นี้นะครับ ผมชอบไหมก็ต้องตอบได้เต็มเสียงนะครับว่าชอบมากๆนะครับ เพราะว่าทั้งงานภาพนะครับ การใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ และที่สำคัญครับความสบายใจในการเล่นนะครับ เสียงดนตรีเย็นๆ ตัวละครเจ้าหญิงน่ารักน่ารักเดินในป่าสีเขียวนะครับ เสกตัวนู่นตัวนี้แกล้งชาวบ้านไปเนี่ย เพลินมากๆครับผม ส่วนไอ้ที่ผมมันบ่นมาก่อนหน้านี้นะก็เล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ และหลังจากนี้นะครับผมก็คิดอยู่ว่าจะหาภาคเก่าๆมาลองเล่นดูเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเล่นภาคนี้จบปุ๊บก็ติดใจเกมตระกูล Zelda ปั๊บนะครับ ก็ไม่รู้ว่าภาคอื่นผมจะชอบเหมือนเกมภาคนี้ไหมครับ ก็คงต้องลองดูอีกทีนึง ผมว่าจะลองหา Link Awakening มาลองเล่นดูครับ เห็นว่างานภาพเขาก็น่ารักคล้ายๆกับเกมภาคนี้ด้วย ใครที่เคยเล่นมาแล้วนะครับ ก็แนะนำกันได้นะครับ หรือจะลองแนะนำภาคอื่นๆมาก็ได้เช่นกันนะครับ ถือว่าช่วยแฟนเกม Zelda มือใหม่คนนี้ด้วยละกัน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ